สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Pattara กันอีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้ค่ะเทปนี้เกดจะมาแนะนำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของ Pattara อีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งวันนี้เลยเราจะมาแนะนำในส่วนของพอกหน้ามาสก์พอกหน้านั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นมาสก์ที่เรียกว่า Safeguard Tightening Mask นั่นเองนะคะ เอ่อ เกดเคยแนะนำเกี่ยวกับมาสก์หน้าตัวหนึ่งไปแล้ว เป็นมาสก์หน้าตัวนี้ค่ะ Sparkling White Mask นะคะ ที่เกดเคยแนะนำไป ตัวนี้จะเป็นมาสก์หน้าที่ใช้มาสก์ก่อนนอนแล้วตื่นเช้ามาล้างออกเนี่ย ช่วยในเรื่องของผิวขาวและชุ่มชื้นนะคะ สำหรับคนที่มีผิวแห้งถึงผิวธรรมดานะคะ ผิวธรรมดาถึงผิวแห้งสามารถที่จะใช้ได้ แล้วก็ช่วยความชุ่มชื้น ช่วยเรื่องขาวนะคะ ช่วยให้ผิวหน้ารู้สึกเฟรชขึ้นมาเลย ตัวนี้จะเหมือนการฟื้นฟูแบบเร่งด่วนสำหรับเรื่องความขาวแล้วก็เรื่องความชุ่มชื้นของผิวนะคะ ค่ะ และสำหรับวันนี้ค่ะ เกดก็จะมาแนะนำในส่วนของครีมพอกหน้าตัวนี้ค่ะ ซึ่งเป็นมาสก์หน้าที่จะช่วยในเรื่องของการดูดซับสิ่งสกปรกใต้รูขุมขนบนผิวหน้านะคะ สำหรับคนที่มีผิวแพ้ง่าย ผิวมันถึงผิวผสมใช้ได้หมดเลย ใครที่รู้สึกว่าล้างหน้าไม่สะอาด หรือว่าเอ่อเสี่ยงกับการอุดตันได้ง่าย ตัวนี้จะช่วยได้ดีมากในเรื่องของการดูดซับสิ่งสกปรกที่อยู่ใต้ผิวหนังหรือว่ารูขุมขนนะคะ แล้วก็จะช่วยในเรื่องของการขจัด ความมันส่วนเกินบนใบหน้านะคะ ให้น้อยลง แล้วก็ยังจะช่วยในเรื่องของการกระชับรูขุมขนได้อีกค่ะ นอกจากนี้ก็ช่วยในเรื่องของความให้ความชุ่มชื้นด้วยค่ะ แล้วก็ป้องกันการระคายเคืองค่ะ ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผิวแพ้ง่ายนะคะ หรือว่าผิวธรรมดาถึงผิวผสม ผิวมันสามารถจะใช้ได้หมดเลยค่ะ ในส่วนของ Safeguard Tightening Mask ตัวนี้นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ ค่ะ เป็นมาสก์อีกตัวเอ็ดเป็นมาสก์หน้าอีกตัวที่เกดใช้แล้วก็อยากจะแนะนำค่ะ สำหรับเอ่อวิธีการนะคะ เกดจะมาสก์ให้ดูเลย อันนี้พอกไว้แค่ สิบถึงสิบห้า นาที แล้วก็ล้างออกได้เลย ก็บีบมาสก์ออกมานะคะ ประมาณนี้ เป็นสีเขียวจะเป็นครีมมาสก์สาหร่ายค่ะ ทาไป ห้า จุดเหมือนเดิม นะคะ แล้วก็พอกพอกทั่วผิวหน้าเกดก็เหมือนเดิมค่ะ จะพอกตามแนว แนวรูขุมขนนะคะ ทั่วผิวหน้าเลย เริ่มจากหน้าผากก่อน พอกไว้เสร็จแล้วก็อาจจะไปทำ ธุระ ก่อนสักแป๊บหนึ่ง ทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาที แล้วก็กลับมาล้างออก นะคะ ก็สามารถจะเกลี่ย ให้ทั่วผิวหน้า อันนี้จะบางๆนะคะ พอกบางๆ ใช้ได้นานมาก เกลี่ยให้ทั่วผิวหน้าเสมอกันนะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ พอกทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาที แล้วก็ล้างออกปกติค่ะ ใช้ประมาณ ประมาณ สอง ครั้งต่ออาทิตย์นะคะ ตัวนี้ ค่ะ กลับมาแล้วค่ะ หลัง สิบ นาทีผ่านไปนะคะ ล้างหน้าสดๆเลย ใช้ผ้าขนหนูซับเบาๆนะคะ ทั่วผิวหน้า มาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ รู้สึกผิวแห้งเกลี้ยงเลย น้ำมันบนใบหน้าหายเกลี้ยงเลยค่ะ นุ่มมากนะคะ ช่วยดูดซับสิ่งสกปรก แล้วก็ขจัดความมันส่วนเกินบนผิวหน้านะคะ กระชับรูขุมขนค่ะ แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นป้องกันการระคายเคือง เหมาะสำหรับผิวแพ้ง่าย ผิวมันถึงผิวผสมนะคะ ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับ Safeguard นะคะ Tightening Mask ค่ะ ซึ่งพอกสองครั้งต่อสัปดาห์เท่านั้นเองนะคะ ใช้ได้นาน สองสาม เดือนค่ะ ยังไงฝากไว้ด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ชอบอัปเดตในส่วนของเอ่อการบำรุงผิวพรรณนะคะ หรือว่าความสวยงามต่างๆนะคะ Pattara Beauty ก็จะมีการอัปเดตความเคลื่อนไหวต่างๆ แน่นอนนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมเข้ามากดไลค์ให้กับ Pattara Beauty นะคะ ที่แฟนเพจค่ะ เพื่อเป็นการให้กำลังใจเกดแล้วก็ทีมงาน Pattara Beauty ทุกๆคนด้วยนะคะ สำหรับใครที่มี ไลน์ ไอ ดี ค่ะ หรือว่ามี Instagram นะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาพูดคุยกับเกดได้เช่นกันค่ะ ที่ด้านหน้าจอด้านหน้านะคะ จะมีข้อมูลของเว็บไซต์นะคะ แฟนเพจของ Pattara นะคะ Instagram แล้วก็ ไลน์ นะคะ ทิ้งไว้ให้เพื่อนๆได้พูดคุยสอบถามอัปเดตกันนะคะ พูดคุยกันธรรมดาก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเอ่อซื้อสินค้าอย่างเดียวนะคะ ยังไงมาอัปเดตในเรื่องของความสวยงามกันค่ะ เพราะว่าผู้หญิงเนี่ย อืม ไม่ควรจะหยุดสวยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเทปนี้ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในเทปหน้าที่เกดจะมาบอกต่อเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ดีๆ ที่เพื่อนๆเนี่ยควรจะได้ลองใช้กันนะคะ เทปนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ